ต้องการขายถูก โกเบ เอส เค หกศูนย์ C คันนี้ได้ลาย piping ครับ บุงกี่ขนาดใหญ่ boom arm ยาว ตัวนี้มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ด้วย ออปชั่นครบครับ ผมแถมจัดเต็มให้เลยสำหรับตัวเกียร์ยางใหม่ๆ ทั้งสองข้าง ชุดนี้มูลค่าอย่างน้อยประมาณ สี่หมื่น บาทแล้ว ภายในคันนี้ก็ control ระบบน้ำมัน control กว้างขวางเลยทีเดียว ใบดันมีมาให้ครบๆเลย ฝากระโปรงสวยงาม โลโก้โกเบ สภาพสวย เครื่อง สี่ สูบ Direct Injection เครื่องเดิม ปั๊มเดิม ระบบทำงานไว ทำงานคล่อง งานสวน งานก่อสร้างครับ พร้อมขุดให้คุณลูกค้าได้เลยทันที ราคาขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัดสินใจซื้อตอนนี้ได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ซื้อได้รีบซื้อครับ ของแถมเยอะๆแบบนี้ ไม่อยากให้พลาดกัน ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่ ห้ามพลาดเลยครับผม พิกัดพานทองชลบุรี เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ